สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยแปดสิบสอง สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จงรักษาวันสับบาโตไว้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ วันที่เจ็ดเป็นวันสับบาโต หรือวันหยุดงาน เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วันสับบาโต ซึ่งระลึกถึงการเนรมิตสร้างโลกสำเร็จลง ถูกแทนโดยวันอาทิตย์ ซึ่งระลึกถึงการเนรมิตสร้างใหม่ ที่เริ่มจากการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พระศาสนจักรเฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าในวันที่แปด ซึ่งสมควรแล้วที่จะรับนามว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือวันอาทิตย์ ต้องถือว่าเป็นวันฉลองสำคัญกว่าเพื่อนในพระศาสนจักรสากล และเป็นวันฉลองบังคับ ในวันอาทิตย์และวันฉลองบังคับอื่นๆ บรรดาผู้มีความเชื่อจะต้องไปร่วมพิธีมิสซาหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นอกจากนั้น ในวันอาทิตย์และวันฉลองบังคับอื่นๆ บรรดาผู้มีความเชื่อยังต้องหยุดงานและธุรกิจอื่นๆ ที่ขัดขวางไม่ให้ถวายคารวกิจแด่พระเจ้า ขัดกับความยินดีของวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า หรือไม่อนุญาตให้พักผ่อนร่างกายและจิตใจได้หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ระเบียบการเรื่องวันอาทิตย์ช่วยให้ทุกคนมีโอกาสพักผ่อนและมีเวลาว่างเพียงพอสำหรับชีวิตครอบครัว เพื่อประกอบกิจกรรมทางวัฒนธรรมและศาสนาได้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คริสตชนแต่ละคนต้องหลีกเลี่ยงที่จะขอร้องโดยไม่จำเป็นให้ผู้อื่นทำงานที่อาจขัดขวางไม่ให้เขาถือกฎวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า